คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเพื่อนำเสนอคลิปวิดีโอเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเนื้อหาชุดตัวเลขเกิดจากหลักการการเก็บสถิติการคำนวณและการค่าคะเนตามความน่าจะเป็นเท่านั้นใช้อย่างรู้ล่วงหน้าไม่ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับช่องหวยเด็ด1 0 1สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางหวยฮาหนอยสูตรมัดรวมฮาหนอยพิเศษฮาหนอยปกติฮาหนอยบีไประจำวันพฤหัส,สบสดีที่19มิถุนายน2568กันนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับท่านใดที่เห็นชุดตัวเลขแล้วชอบค่อยตามครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับแอดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมในคลิปถัดไปครับ แนวทางวันนี้ครับวันนี้แอดให้ฟันเก่นไปที่6นะครับชุดเจาะครับวันนี้จัดไป0106076767แอดชอบส่วนตัวที่06นะครับวันนี้ช่องหวยเด็ด101ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ แลวทางวันนี้ครับวันนี้แอบให้ฟันเด็ดไปที่สัน,นะครับ